ស្រាប់មាននំត្រៀមនំត្រៀមមាន
មាន
และទីប្រាំងមាន
មាន
សំជ្រូកអាងមាន
មាន
មានចៃយឺ
<laughs>
ចៃទីទៅណាអឺនោះក្លែមនៅយាយតានៅណាតែតាមមើលក្តីធ្វើអុយរូអុយមានមឹតមានក៏ឡៅណែនោះតឡៅនេះអីបានណែលើកទៅអីយ៉ាងនេះក៏ជាល្អសនុកសុខសប្បាយត្រជាក់អុយត្រជុំបានលើកនៅគូថ្មីអុយយាយអុយតាជួយរក្សាផងនើនอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสนมีแฟนก็ได้เป็นทำไมอยู่อ่ะคน
เราฟังในเฮกตาต่อน้ำไหม
មានប្រពន្ធមានប្តីក៏បានប្តីបានប្រពន្ធក៏ក៏បានប្រុសលើក៏មិនបាពីពីចយាមានកូនចេះមិនបានមានទីនោះក្លើអូទៅទីដែរណោះយាយតាអឺอยู่ปនេះដេញទូអូរ៉ាឌីសពគ្រប់អុយរំដេញប្រាប់មួយគេតែសពគ្រប់សពគ្រប់នេះសពយ៉ាងណាអឺថាចោះໄວចោះបាន ก็ได้ตัวจะตะหลังก็ได้ตัว
នឹងអ៊ីលប្រាំងណាដាច់
ดาวเลยวะ
ต้องคุยต้องเลี้ยวต้อง យ៉ាងពេលឡប់
ก้าวมาเล่นเต้นมาช่วยมันเต้น
អេ
ចានេះមកខាងលោកលោកគ្រូនេះសិនមក
គូទៅទៅ
គេហៅហើយក៏ចិត្តគេហើយ
ហេមកដល់ត្រេះហើយ
ก็ตะกี้โม่แกบาเอกโซนมันแกง
អូ
ចាញ់ទីហើយរងប់ទៀងអ្នកយូគីយូគីបដេប្រទៀតកាន់ជីតនឹងគូតមេងវិញប្រប្រកម្មដាំរនេះតែចាត់ក្បត់ផ្លូវតលែងចៃចងក្រវែងក្រសេសិនតែនបញ្ជឿនភូមិសម័យសាងប្រជែដៃច្រាស់ថ្មក៏បន្ទាយไว้បត្តពីក្រវេបនរន្ថនទៅនៅកាបតមោកលួកទុំប្រទារន្ទះបាញ់ភូមិស្ថានទៅមករងឹបទៀងអ្នកដបគុំកឈោរុះរើសពសារពើអសេសៈតោទៅមករងឹបទៀងអ្នកដបលំជើធំទៅវើជាវេវេកបារត់ចនីឡើងបោះឈោផាតដងកដារគូរចលាបារេបោះចេរទេដាប់ត្រជីចមេតមាតទូតមគូលមូលកម្មទឺមករងឹបជាងចន្រៃមកមុំព្រូតគូសំរូស្លូផងចូលភូមិឡើងប្រទារងឹបទាំងអន្តនុចុះភូមិប្រទារងឹបទាំងតសរដូលលំលើគ្នារងឹបទាំងតសរចុះព្រីង។
เงือบเตียงเมือนมีระเงียวระเงือบเตียงเตียกราปัวระเงือบเตียงนองแรกบะระเงือบเตียงตูเบกสายเคลพวกยาวธนากบาระเงือบเตียงดอกปูกูกระยาบโรออกจับระเงือบเตียงกระใบ ใบดอกปลอกขโมยมุกสมปุยกันตุยเติมสนงดอกเติมเตียนดอมใดระเงือบเตียงไตรดอกยัวปัวโกนอดประไดระเงือบเตียงไตรกยาวสมุกโปรระเงือบเตียงมนุษย์ ตามเมื่อสัตว์กกเมมตะตุยตะว้าวเคลงสราบตอกเตระเงือบเตียงจะเตโกนเลือปเตียระเงือบเตียงเจกเปรยเคลียปัวระเงือบเตียงเปรีย ที่โกนกนองปัวระเงือบเตียงสกอนบาสกอนปรีคลามบามียูนสกอนสมเบิมสมบูรณ์สระติพเนจสโรโบกลุนรุนกบาลปุตตังกำจัด ทำมังกำจายสั่งคางละเลียกำจายเจงเตากำใบหองเนื้อเตราหนึ่งมนอันจิครูบาเทียตื้อไมระเงือบเตียงขโมยสลับ นานาเต็มมนี่เองตืบอันสำแดงดองเปรียมนในอ้อยใบโดยสำเลงเรจไซสำไรเมรุรันเตียเตียงประปิลเซนดองไตรสูตรเต็มนองก็กระเตียง กันลามหาปัตตภีพุทธชายามณีสิทธิสิทธิชายาตืมมาระเงือบเตียงกระตึงตะเตกระเวงจังอาระเงือบเตียงเอาปิตรุกดอยเจจันไร กาลกันในโอมนะโมพุทธัสสะโอมนะโมธัมมายะโอมนะโมสังฆายะติตังหุลูลุสวาหายะโอมพรหมพรหมา พิจลูกาในตึงจริงกุศาจันไรประกาศจะมาประกดีฤาษีหนึ่งชื่อโกนนางนอนชื่อมอรังหัวชื่อพัวสมิกาชื่อญาติไกรลักหนึ่งดับปายเจีย โอมนะโมวิสันตรวิติกุจโกโอมนะโมพุทธยาสิทธิสวาหายะโอมสโรเมพุทธเทวันจลลาเตพรหมเทวตานารา กันเจปัตเนเตโชนิโยนิยังสิทธิลาโภสิทธิไตสิทธิโรงสิทธิเปรตพนมสิทธิวิ่งประคำ ดำระนีปัญโจลาจลาสีมาวิ่งธมปเมเจงเจียปีระดับประเตเรดมประมุมพลือเสรจีจมโบกรือสระกู ประเจดได้สัมเปียผีจังไรเอาไปตรุกธรรมทายะโยระเงือบ
เลิกง่ายเหรอ
nó
พุทโธพุทธธรรมโมธรรมัสสังโฆสังกัสสะ พระกวามไดสายาติทางลุลุสวาหายาพุทธังระเงือบธรรมังระเงือบ จางกลางระเงือบระเงือบสารพัดทุกข์ระเงือบสารพัดโศกระเงือบสารพัดโรคระเงือบสารพัดภัย ระเงือบสารพัดเสนียดจังไรวินาศสันติโอมนะโมพุทธายะจะอ่านองค์การประมาเตระตัมเย อาสิทธิสิทธิเทมาเกสิทธิคนมะอุเกภาพยนตร์สิทธินานาจิเกรูนิเกโกไมสาทะสะ วิปิปะสะอุเกภานาสึกงายนามาเกปานาโกนามาตาเกรุกินรีกินนอนแลมนคนมีมือถือกรีตี กระบองเลรังรังเกปูนเปศิลาเลสังวิตาปุยปะเกปรังโกเลโลกุ เกรุปยสุนัสเสสะสังวิหุโลปุสะอุปะเกรุเปกาโนเอินไม้ลายหินปานอุเดินคนเห็นที่ลึก ถ้าพึงกลัวด้วยเดชเดชะประมาเตระตัมเยทันผู้มีฤทธิ์ ประสิทธิ์แท้จึงให้กูมาแก่กุญญาและอาถรรพ์องค์การเป็นกุมะอุนาทัง มาอุปนังพระมสหบดีนนทิกเปสุวาคาโตปัญจปทุมะทิสหวานโมพุทธายวันทนัง กูจะขนามผีพูดและผีพรายผีตายโหงและผีตายหาฟังรูปที่ป่าช้าพินหน้าพินหลังมันในรัก มันในจังมันในกลุ่มกลางเมามัวพุทธังปัญจขามิ ธัมมังปัญจขามิสังฆังปัญจขามิแก่กูลสมุติอิตะวิติแก่กูน้ำปฐมกูลสมปอยนะพุทธะ
จับที่นะ
สังมิแก่เขาฝังรูปฝังรอยที่หนทางสามแปลงพุทธังปัญจุสตรามิธัมมังปัญจุสตรามิสังฆัง ปัญจุสตรามิแก่กูลแสลงอันเขาทำมาด้วยวาลยามันให้เขาคลิปผีที่มังคาเรทะ กูจะแก้ถังปูนเทียนเทพลำลึกเลเทพลำจวนมาในบ้าบวนมนุนั้นกลังกายาโมนาตาพุทธกูจะแก้ถังดอกจำปา และมาทลายเฮินพาปามาอุเกแม่ไลรู้เดือตนขึ้นปลายลงคนเห็นไปลึกตะปึงกลัวคนปองสยองกลัวโมนูรูทูมาโม พุทธายากูจะเบิกโกลนทวารบานประตูโยนอาเจยากูจะเบิกคนในทวนถึงฟันกูจะเบิกทั้งเหล็กและคาถา จัตราและอาวุธโมนาสังสะโมฝ่ายปูผีหมูยา ทั้งเทวดาจะคอยฟังกูจะอ่านองค์การด้วยปิติปิโสภควารังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัตตาเทวมนุสนังพุทโธภควาติสวากขาโตภควตา ธัมโมสันติติโกอากาลิโกปัจโกปนายโกปัจจตังเวทิตโพเวียนยุเอติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆญายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆตังจาตาริปุริสายุคานิอาตาปุริสปุกลายสภควโตสาวกสังโฆนายโย ปาวนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณีโรตรังปุญญาเกตังโลกัสสติภามานาอุกัสสนันโทปนันทพุจคังวิพุทธังมิติงปุตเตนะเทระพุจเคนะธรรมาพยันโตอิตุปเทสวิตินาจิตวามนินโตตันเต ยสาภวตุเตชัยมังคลานิทุกขาทิฏฐิพุจเคนะสุขัตถังพระมังวิสุทธิจุติมิติปกา ปิดานังยานากเทนวิธินาจิตวามนินโตตันเตสาวตุเตชัยมังคลานิตาปิพุทธชัยมัง กลาตกาตายโยวาจโนตินาติเนสรเตมตันติเหตวานเนกวิวิตานิจุปาตวานิโมคังสุขังอติกเมยนโรสปัญโยมหาการมิโกหโตยันตาติต เอออาไปดออารมณ์ตุตรกตุเตอ๋อใหญ่ตาเว้ยหกเต้าเจ็ดตองเนื้อนะตกกันในลึกเจ็ดลึกเศร้าเองยังไงก็เจียอสนุกสบายเนื้อนะเออเนาะเรื่องใดเรื่องเชิงมุนตุตรกตุเตก็หกวันจะนูนตูนใบดองอืม